ได้เนื้อสดๆ งามๆ มาพี่น้อง ได้เนื้อมางามๆ พี่น้อง เนื้องามคักเบ้ย เฮ็ดซอยจุ๊กินนำกันพี่น้อง <laughs> เอา ก็สิปรุงเครื่องก่อนซั่นตั๊วบาดเนี่ย อันนี้เพี้ยเด้อ เพี้ยต้มเรียบร้อยแล้วล่ะ เอามาต้มแล้ว หอมห่วยๆ เพี้ยก็ได้เด้อ โอ้ เทใส่หมดเลย อันนั้นดีพี่น้องดี เฮ็ดแนวแกล้มก่อน ใส่หมดเลย น้ำขมก็ได้ <laughs> ปรุงพี่น้องเบิ่งก่อน พริกพี่น้อง ใส่ลงไป ชูรสใส่ลงไปเลย ใส่หลายแซ่บหลาย เอาน้ำปลาขวดลิตรขวดเนี่ยใส่ลงไป ใส่พอประมาณ เอาข้าวคั่ว เอาข้าวคั่วก่อนพี่น้อง แล้วขาดบ่ได้พี่น้องเอ้ย ข้าวคั่ว หอม ใส่ข้าวคั่วแล้วครับ นี่เลย หอมผักชีใส่ลงไป คนแจ่วพี่น้อง แจ่ว เอาละ โอ้ กินแนวใดก่อนนะบาดนี้ เอา ตับพี่น้อง โอ้ เขาชื่อหกซะเนาะบาดนี้ หนังตับก่อนนะบาดนี้ ใส่ลงไป ตับมันพี่น้อง ขี้ริ้ว ขี้ริ้วงามๆ เนื้อสวยๆ มา บัดเนี่ยพี่น้อง <laughs> โอ้ย หิวข้าว หิวข้าว เอา นี่เด้อ เนี่ยมันแซ่บบ่ได้เลย หวาน เนาะ กินมันคาเขียงโพดพี่น้อง